พบกันเช่นเคยนะคะ เช้านี้เมนูทำบุญของแม่อ้อยก็คือพล่าเนื้อวัวนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อวัวนะคะ แม่อ้อยใช้7ขีดนะคะ แล้วก็นำไปย่างนะคะ นำไปย่างในเตาถ่านค่ะ หรือใครไม่มีเตาถ่านก็สามารถอบเอาก็ได้นะคะ หรือว่าเอามาฉ่าในกระทะก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วมาหั่นชิ้นประมาณนี้นะคะ ส่วนผักก็จะมีตะไคร้ ต้นหอม หอมแดง แล้วก็ผักชี แล้วก็พริกจินดาค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดหั่นนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มปรุงกันเลยค่ะ ทำกันง่ายๆนะคะ ส่วนผสมอย่างอื่นเดี๋ยวดูพร้อมกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นน้ำซุปนะคะ ก่อนอื่นแม่อ้อยเอาเนื้อใส่ลงไปก่อนค่ะ แล้วก็ใส่น้ำซุปลงไป บีบมะนาวลงไปก่อนนะคะ บีบมะนาวลงไปก่อนค่ะ เสร็จนะคะ ตามด้วยน้ำปลา ตามด้วยพริกป่นนะคะ 1ช้อน แม่อ้อยใส่ผักลงไปเลยค่ะ ส่วนชูรสนี่ใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แม่อ้อยก็ใช้น้ำปลาที่ดีๆอย่างเงี้ย อันนี้แม่อ้อยใช้เนื้อวัวแบบว่าเอาไปย่างแล้วก็คลุกเกลือนิดนึงนี่คือเขาก็จะอร่อยอยู่แล้วค่ะ เพราะเนื้อเขาสดนะคะ ตามด้วยข้าวคั่วเลยค่ะ ทีนี้มาชิมรสชาติดูก่อนนะคะ หอมหอมตะไคร้ หอมหอมผัก หอมมากเลยค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ อร่อย ตะไคร้หอมหอม หอมทุกอย่างเลยค่ะ ทีนี้เราพร้อมตักเสิร์ฟเลยนะคะ หอมหอมเครื่องสมุนไพร แล้วก็พริกนะคะ เพิ่มสีสันและความแซ่บเผ็ด โอเค เท่านี้เองค่ะ พล่าเนื้อวัวแล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทำกันง่ายๆ สไตล์เราเองค่ะ และหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ